สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับวันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ส์ดีๆที่ชื่อว่า MACD 3 นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูๆนะครับแบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตวิทยาตลาดไปด้วยกัน ผ่าน Indicator MACD โดยใช้แอป Trading View กันนะครับวันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรเป็นครับเป็น หุ้นใหญ่สเปคแรงนะครับในกลุ่มของโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาล CHG หรือว่าจุฬารัตน์ Hospital จำกัดมหาชนนั่นเองนะครับไปดูความน่าสนใจของ หุ้นโรงพยาบาลซึ่งเป็นเมกะเทรนด์ใหญ่ในโลกเลยนะครับผมโดยหุ้น CHG นะครับเป็นบริษัทมหาชนที่ประกอบธุรกิจ ในเครือของสุขภาพนะครับโดยมีบริษัทย่อยอยู่ทั้งหมด 10 บริษัทนะครับมีสาขาของโรงพยาบาลสถานพยาบาลและคลินิก ในกลุ่มรวมทั้งหมด 14 แห่งครอบคลุมพื้นที่บริการ บริเวณรอบสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตั้งแต่เขตประเวศ เขตลาดกระบังนะครับ จังหวัดกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออก และถนนเทพารักษ์ ถนนกิ่งแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครอบคลุมไปถึง จังหวัดในภาคตะวันออกได้แก่บริเวณบางนาตราดบริเวณอำเภอบางปะกงและนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้จังหวัดฉะเชิงเทราถนน 304 อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว และอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ โดยมี เตียงผู้ป่วยรองรับรวมกันถึง 495 เตียงโหเรียกว่าควบคุม เกือบทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันเลยทีเดียวนะครับ ในเครือของโรงพยาบาลจุฬารัตน์จำกัดมหาชนนะครับ โดยตัวรายได้เนี่ยเขาได้โครงสร้างรายได้มาจาก โครงการประกันสังคมสวัสดิการภาครัฐนี่ถึง 33%ด้วยกันนะครับ แล้วก็รายได้จากผู้ป่วยนอก OPD เนี่ย 31%นะครับ รายได้จากผู้ป่วยทั่วไปผู้ป่วยใน IPD เนี่ย 28%แล้วก็รายได้จาก โครงการภาครัฐอื่นๆ 7%ด้วยกันนะครับผมตัวงบการเงินถือว่าเติบโตบิ๊กบึ้มเลยนะครับผมรายได้เพิ่มขึ้น 80% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสตัวกำไรเพิ่มขึ้น 169% Q on Q นะครับตัวหนี้สินลดลง 9% Q on Q สินทรัพย์เพิ่มขึ้น 75% Q on Q รายได้ถือว่าโตมากเลยนะครับสำหรับหุ้น CHG ของเรานะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับในส่วนของ valuation นะครับ PE อยู่ที่ 7 เท่ากว่าๆเองนะครับ เรียกว่าถ้าเติบโตประมาณนี้ก็ลงทุนกัน 7 ปีคืนทุนนะครับสำหรับหุ้น CHG ของเรานะครับ PB Book Value ก็ถือว่า แรงนิดๆนะครับ 5.27 เท่าเรียกว่าราคานี้ก็ ลงทุนได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ 5 เท่ากว่าๆนะครับ DE ratio อยู่ที่ 1.36% ถือว่าดีมากนะครับ ถ้า DE ratio น้อยกว่า 1 เท่านี่ก็ถือว่าหนี้สินต่อทุนต่ำนะครับ ในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะไปได้สวยๆเลยนะครับ ยิวปันผลมีมาให้สะใจกันเลยที่ 5.26% ต่อปีนะครับ ในส่วนของ valuation ก็ถือว่า ถูกนะครับถ้าดู PE นะครับผมแล้วก็ถ้าการเกิดการเติบโตมานี่ก็ 7 ปีคืนทุนเองนะครับ ก็ ปันผลก็ถือว่าดีนะครับ 5%กว่าๆนะครับผม แต่ว่าต้องระวังนะครับว่าจะโตเฉพาะช่วงนี้ช่วงโควิดหรือเปล่านะครับ ต้องลุ้นงบการเงินกันยาวๆนะครับ ในสาย VI แต่ถ้าไม่อยากลุ้นแบบ VI ก็ไปเป็นสายเทรดกันได้ดูกราฟกันเลยนะครับ ตัวกราฟ Time Frame Month เพราะว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีน้ำลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงเข้มจมลงไปใต้น้ำบ่งชี้ว่าเป็น ขาลงสัญญาณ sell ใน Time Frame Month นะครับท่านใดเล่น Time Frame Month ก็ต้องไม่มีของต้องขายไปแล้วนะครับผมไปดู Time Frame Week กันเลยนะครับ สายเทรด Time Frame Week ก็ต้อง sell เหมือนกันนะครับ มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีน้ำลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ sell เหมือนกันนะครับ ในภาพ Time Frame Week นะครับระยะกลาง Time Frame Day ครับระยะสั้นนะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีน้ำลายสีแดงขึ้นไปมี histogram ขึ้นไป2ติ่งแล้วนะครับบ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อมาแล้วครับในสาย day trade นะครับท่านใดเล่น day trade ก็ต้องซื้อแต่เขียวแท่งแรกนะครับหรือซื้อเขียวแท่ง2นี่ก็ได้นะครับ แล้วไปขายทีหนึ่ง histogram สีแดงนะครับได้กำไรก็ไหลก็เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าสายเทรดก็ต้อง มีวินัย mindset แล้วก็ money management ที่ดีนะครับ เข้าออกตามจุดยึดเหนี่ยวทางเทคนิคนะครับผมได้กำไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นเพื่อรักษาเงินต้นเอาไว้นะครับ ผมฝากกันไว้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
และถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ